วันนี้มานำเสนอเมนูผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ ใส่น้ำมันลงไป รอน้ำมันเดือด ใส่เต้าหู้ลงไป ทอดเต้าหู้ ใส่กระเทียมลงไป เจียวกระเทียมให้หอมให้เหลือง ใส่ถั่วงอกลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำนิดหน่อย ผงชูรส รสดี น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ขึ้นฉ่ายลงไป คลุกเคล้าขึ้นฉ่ายให้หอมมีกลิ่น เสร็จเรียบร้อย ผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม